สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะเพื่อน <laughs> สบายดีกันไหมคะ วันนี้นะคะก็อ่าเป็นวันหยุดนะคะ หยุด หยุดทำงานในสวนนะคะ ก็คือพักผ่อนนะคะ อ่าเมื่อวานนี้ก็หยุดนะคะ แต่ว่าหยุด ครึ่งวันนะคะทำงานครึ่งวันแล้วก็หยุด <laughs> พักผ่อนบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็นะคะ มีข่าวจะมา แจ้งแฟนแฟนคลับนะคะอ่า เพราะว่าอ่าบางครั้งนะคะ เวลามายาออกไป ข้างนอกนะคะ บางทีแบบว่าเจอเจอแฟนคลับนะคะ ที่ เขาไม่แน่ใจนะคะว่าใช่มายาหรือเปล่าเพราะเห็นหน้าดำๆนะ <laughs> เห็นหน้าดำๆหน้าเขียวๆนะคะ แล้วก็ตัวค้ำๆอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ชุดแบบว่าทำทำไร่ทำสวนเนาะเพราะว่าบางทีอ่าแฟนคลับเขาเขาจะเห็นแต่โมเมนต์ที่แบบว่า อ่าเราอยู่ที่เมืองนอกใช่ไหมแล้วพอเรา กลับมาเมืองไทยก็เห็นแบบหน้าค้ำๆบางบางท่านเขาเขาเห็นเราเขาก็ แบบไงอ่ะไม่แน่ใจว่าใช่เราหรือเปล่านะ จะกล้าแบบว่าไงจะเข้ามาทักทายก็ไม่กล้านะกลัวกลัวจำคนผิดหรืออะไรยังไงเนื่องจาก เวลามายาแบบว่านะคะเข้าไร่เข้าสวนนะคะบางทีก็นะคะออกไปข้างนอกนะคะเราไม่ได้แต่งหน้าแต่งตาอะไรนะคะก็คือเราก็จะแบบว่าหน้าค้ำๆนะคะใส่หมวกใส่อะไรก็เหมือนชาวสวนนะคะเพื่อนใส่เสื้อลายสก๊อตเสื้อแขนยาวอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะในหลายๆคลิปนะคะเขาก็ เกิดความแบบว่าไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าแล้วบางท่านก็เขาก็ มีการแบบซุบซิบใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่านะบางท่านก็เอ่อใช่ ต่างบ้านเมืองเกิดหรือเปล่าคะช่อง คุณมายาอะไรนะคะ ก็นะคะถ้าเกิดเจอมายาโดยบังเอิญเห็นหน้าดำๆนะคะไม่ไม่ต้องกลัวนะเพื่อนเข้ามาทักทายกันได้นะคะ <laughs> เข้ามาทักทายกันได้นะคะเพื่อน ก็ อ่า ช่วงนี้แดดแรงค่ะเพื่อนนะตัวก็เลยดำนะคะดำ บางที แบบยังไงอะออกไปข้างนอกเราก็ไม่ได้แต่งหน้าแต่งตาอะไรมากมายนะคะมันก็จะ ดูแบบว่านะเป็น เหมือนแบบไง ดูไม่สดชื่นนะคะเพื่อนนะเพราะบางทีมีธุระที่แบบว่าต้องออกไปข้างนอกนะคะออกไปตลาดหรือบางทีไป ในในตัวเมืองเนี่ยนะเราก็ขับรถนะคะพี่ชายมารับกระโดดขึ้นรถนะคะออกไปข้างนอกเลยทั้งแบบว่านะมีหมวกมีอะไรใส่ออกไปเลยนะไม่ได้แต่งหน้าแต่งแต่งตัวเลยนะคะ ก็การที่จะมีโมเมนต์มานั่งแบบว่าแต่งหน้าหรือ อะไรแบบนี้นะคะแต่งชุดแบบนี้ก็มีน้อยนะคะเพื่อนนะมีน้อยเพราะว่า ไม่ค่อยได้ออกไปไหนค่ะเพื่อนนะวันวันหนึ่งก็จะทำทำงานนะคะเพื่อนทำงานอยู่แต่ในไร่ในสวนนะคะ อย่างเมื่อวานนี้นะคะตอนช่วงเราๆเย็นๆไป ไปเดินห้างนะคะก็ ราวๆสามโมงกว่าๆนะสามโมงนะคะตอนเย็นนะไปเดินห้างก็จะรู้สึกแบบว่าอุ๊ย เราใช้เวลาเดินนะคะเลือกซื้อของโดยที่แบบไม่ต้องรีบเพราะปกติเวลาไปเดินห้างไปเลือกซื้อของนะคะจะต้องแบบว่าทำเวลานะคะเนื่องจากว่าเราเราต้องซื้อของไปให้ช่างหรือบางทีเราเดินเดินอยู่ช่างโทรมาสั่งของบางบางครั้งนะว่าของขาดนู่นนี่นั่นนะเดินเดินอยู่ต้องรีบจับยิบรีบซื้อแล้วก็กลับบ้านนะคะไปสั่งของสั่งอะไรให้ช่างแต่เมื่อวานนี้ก็คือ อ่าได้มีโอกาสเดินแบบว่าชิลๆรู้สึกที่แบบว่าโอ้ยมันเป็นอะไรที่แบบว่า มันเหมือนเราเราได้ไปเที่ยวได้ไปพักผ่อนนะคะเพื่อนนะบางครั้งเวลาเราแบบว่า ทำงานหนักๆมาแล้วแบบวันไหนที่เราได้แบบว่าไม่ได้แบบไม่ได้ทำงานอะไรนะคะนั่งอยู่บ้านนู่นนี่นั่นแบบมันรู้สึกที่แบบ <sighs> นะ <laughs> แต่บางทีแบบว่าช่วงไหนที่ทำงานนะก็เต็มที่นะคะมายาก็จะเต็มที่กับมันเลยนะคะก็อนาคตก็คงนะคะคงแบบว่าไม่ต้องมาแบบเหนื่อยขนาดนี้ตอนนี้เราเหนื่อยเหนื่อยตอนนี้ก็คือหวังว่าคงจะแบบว่านะสบายตอนหน้าอนาคตนะคะก็คือไม่ต้องมาอะไรมากมายเพราะต้นไม้มันยังเล็กนะคะเพื่อนนะก็ต้องแบบดูแลเอาใจใส่หน่อยเดี๋ยวพอมันมันโตมันสามารถที่แบบดูแลตัวเองได้นะคะเราก็แบบว่าไงไม่ไม่ต้องดูแลมันมากเนาะ <laughs> บางทีแบบว่า อ่า เรายังไงอะอยากจะมีโมเมนต์ที่แบบนะเหมือนอยู่แคนาดา นั่งกินนู่นนี่นั่นนะเพื่อนๆไม่ได้เห็นไม่เห็นไม่เห็นกินคลิปทำคลิปกินนานแล้วใช่ไหมคะ เพราะไม่ค่อยมีเวลาค่ะเพื่อนๆเพราะบางทีแม่น้องสาวทำอะไรให้มาก็ตักลาดๆกินเลยนะคะก็ไม่ได้มีเวลาที่แบบว่า มานั่งตำส้มตำหรือตำอะไรเหมือนที่แคนาดานะคะเพราะว่าเราต้องรีบไงคะแบบต้องรีบทำนู่นทำนี่นะคะเพื่อนหลายๆอย่างนะคะเพื่อน เดี๋ยวมายาจะพาเพื่อนๆไปอ่ะไปดูนะคะว่า ทำถึงตอนไหนแล้วนะคะถึงขั้นตอนไหนแล้วนะคะเพราะบางครั้งก็ถ่ายคร่าวๆไม่ได้ให้เพื่อนดูให้ไม่ได้ให้เพื่อนๆดูนะคะบ้านน้องสาวที่กำลังทำนะคะ อย่าไปดูกันเลยค่ะเพื่อน ความคืบหน้านะคะ ฉาบภายนอกนะคะเกือบเสร็จแล้ว จับเฟี้ยม นะคะจับเฟี้ยมแล้วก็ฉาบ
ครับสวัสดีครับ <laughs> รู้สึกว่าประดาประดาหน่อยเลย ตอนนี้พักเที่ยงก็กำลัง ทานข้าวครับ <laughs> กับข้าวก็ไม่มีอะไรครับ ก็ แตงแตงแตงบ้านนอกแตงกวานี่นะครับ ก็น้ำพริกปลาร้านะครับ ที่ลูกซื้อมาให้ทาน พักเที่ยงเมื่อตอนนี้อากาศก็ ร้อนเหลือเกินครับ ร้อนจริงๆตอนนี้ ก็เข้ามาพักเที่ยงอาบน้ำกินทานข้าวก็ตอนบ่ายก็จะไป ทำความสะอาดหน้าบ้าน ทำน้ำพริกปลาร้า อาหารพื้นบ้าน เรื่อยๆครับ ร่างกายก็ อายุมากแล้ว อาศัยว่าทำงานได้อยู่ ดูแล ข้าวของ ผลไม้รากไม้ที่ลูกปลูกไว้ เมื่อลูกมาก็ ไม่อยากให้ลูกทำนะครับ เพราะว่า เขาอยู่ใน ให้ลูก สบาย ว่างั้นแล้วกัน <laughs> อยากให้ไม่อยากลูกเมียลำบากนะครับ ทำไว้ก็ ทำไปเรื่อยๆเพราะว่าคนที่มาเนี่ย เห็นก็ว่า ปวดขาปวดหัวเข่าไม่อยากให้ลูกทำ เห็นลูกทำผมก็ เห็นก็ไปทำซะเอง ไม่อยากให้ลูกตากแดดตอนนี้ตากแดดกันหน้าดำเลยตอนนี้ ตอนนี้โอกาสลูกมา ทำ สวนทำอะไรตากแดด อะไรเลยตอนนี้ตอนมาแรกๆหน้าขาวตอนนี้ ลูกผมก็ คุยกับผมมันเขาก็ ไปแล้วครับเขาแต่งตัวแล้วเขาไปจะไปทำ สวนทำอะไรเขาอีก ผมก็ ทำความสะอาดหน้าบ้าน เขาไปทำกิจการงานอะไรของเขา ส่วนตัวของเขา ที่เขาทำเอาไว้ โอ้ เป็นคน ชอบปลูก ผลไม้เขาเป็นคนอยู่นิ่งไม่เป็นนะครับ ผมก็บอกอย่าทำเลยแดดมันร้อนอย่างนั้น ผมก็ห้ามเขาก็ไม่ได้ ก็เขาจะทำก็ ปล่อยเขาทำ เรื่อยๆ ทีนี้ เขาห้ามไม่ให้ผมทำ ลูกๆไม่ให้ผมทำผมไม่ได้ทำอย่างไร ผมก็ต้องทำเห็นลูกทำไม่อยากให้ลูกทำตากแดดหน้าดำ เห็นลูกทำแล้วผมก็ไปออกไปช่วยลูก ผมก็กำลังทานข้าว ทานกับ ผัก พื้นบ้านธรรมดาเลยนะครับ บางทีผักบุ้ง ปาดอะไรให้ลูก ปลูกทิ้งไว้ ให้ผมดูแล ตอนนี้ จะพูดจะอะไรก็ ฟันไม่ค่อยดีเลย ผมก็ อายุมากนะครับตอนนี้ทำงานหนักก็ไม่ค่อยได้ ลูกไม่ให้ทำก็เพราะว่าผม มี โรค ชักประจำตัวนะครับผมไม่อยากบอกให้ใครรู้ กลัว จะชนเขารังเกียจผม บางทีผมไปทำ อะไรอยู่ในดูแล ให้น้องให้น้ำเป็นรถผักรถอะไรใน สวนนี่ก็ไปเป็นลม ลมชักอยู่ตรง ในสวนบางทีลูกไปเจอก็ช่วยกันหามเอามาที่บ้านก็อย่างนี้นะครับเขาลูกผมเขาไม่อยากไปทำงานนอกนอกบ้าน ก็ห้ามจริงๆเลย ผมจะ ออกจากบ้านไปไหนก็โอ้โหเขาก็ต้องเรียกผมแล้ว พ่ออย่าไปไหนอย่าไปไหนนะจ๊ะ เขากลัวผมเป็นอะไรผมเป็น โรคชักอยู่แล้วครับ กุ้มจริงผมทีผมกุ้ม ฟันก็ไม่ค่อยดีโอ้โห ทานข้าวทานอะไรก็ลำบากจริงๆต้องค่อยๆกินบางทีเป็นไม่รู้ตัวก็ กัดปากกัดคอตัวเอง ใส่ฟัน ถาวรไม่ได้ครับ ต้อง ทานข้าวแล้วก็ต้องถอดออก ตอนหลับนอนอะไรก็ ถอด เอาไว้เก็บเอาไว้นั่น เป็นลมขึ้นมา บางที เป็นลมขึ้นมา ผม ตัวผมเองไม่รู้เรื่อง บางครั้งเป็น เป็นลมขึ้นมานี่ก็ ลูกผมเห็นก็เขามาดูแล พยาบาลผมก็ตัวผมเองผมไม่รู้ ว่าตัวผมเอง เป็น ผมก็ได้แต่ มึนงงรู้สึกตัวขึ้นมา เป็นอายุยังน้อยอยู่ครับอายุสิบห้า สิบหก สิบหก สิบเจ็ดนะครับ นอนหลับรับจ้างเขาขุดมันนะครับ นอนหลับ ก็ทานข้าวกลางวัน ไปนอนหลับ รถเข้ามา รับจ้าง บรรทุกมัน ผมก็เองทานข้าวเสร็จก็ครับ เข้ามานอนหลับ อยู่ใต้ท้องรถ ตอนนี้รถ เขาก็ไม่รู้ว่าเขาก็ไม่เห็นคนขับ ว่าผมนอนอยู่ข้างล้อข้างหลัง ขึ้นไปก็เขาก็ ติดเครื่องเลยผมก็ ดีนั้น ได้แต่ เหยียบกระทะนั่นเฉยๆพอดีขึ้น เขารถมันดับซะก่อน นั้น ผมก็เลยรอดชีวิตมาตั้งแต่ ก็ทำให้เป็นโรคชักมาเลย โดนรถเหยียบมา นี่นะครับลูกเต้าก็ดูแล ผมเรื่อยๆมานี่นะครับ บางที ตัวผมเอง ก็โชคหกหักอะไรขึ้นมาก็เสียงดังใส่ลูกก็โดยที่ว่าโม โมโห พูดด้วยความโมโหนั่นไปก็สงสารลูกนั่น ขัดคอก็ลูกเต้าอะไรไป ก็ คิดคิดขึ้นมาก็เดิน ร้องไห้ ขอให้ทุกท่านเนี่ยมีความสุขความเจริญกันนะครับ สวัสดีครับ <laughs>